สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทคก่อนส่ง อันนี้จะเป็นชุดราคาประหยัดนะครับ แต่ขอแจ้งไว้ก่อนว่าดอก 12 นิ้ว ที่เป็น ราคาเบาๆที่เป็นแม่เหล็ก 2 ชั้น โครงปั๊มนะครับ โครงเหล็กมันจะไม่มีของนะครับ เพราะว่าร้านต็อกซาวบอกว่าของยังไม่เข้านะครับ มันจะมีแต่โครงหล่อขึ้นไปเลยครับผมโครงหล่อที่ดอกละพันกว่าขึ้นไปนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูติดตามว่าร้านต็อกซาวจะมาตอนไหน หรือไม่ก็จะวิ่งไปเอาบ้านหม้อเลยแต่มันใช้เวลาหน่อยทั้งวันครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุด home sub 12แล้วก็ switching อยู่ด้านนี้นะครับ switching แล้วก็ power ด้านใน power เป็น AB 100 วัตต์เต็มจุด4 channel นะครับผม อันนี้ราคาเบาแล้วครับ56รวมส่งครับผมราคาเบาๆ sub 12สักครู่เดี๋ยวก็อันนี้เป็นการเร่งดูว่ามันหวีดหรือเปล่านี่ฮะเร่งอยู่ ประมาณนั้นนะ ครับผม ไม่มีเสียงรบกวน ต่อกาวหลายเส้นเลยครับผม ลืมเดี๋ยวจะ test ไมค์ให้ชมก่อน ไมค์เสียงดังมาก โลเทส โลเทส อันนี้เร่งแค่กิ๊กเดียวนะครับอันนี้คือการเร่งนะเดี๋ยวให้ชมก่อน ขึ้นมานิดนึงแล้วนี่แล้วกันประมาณนี้ก็พอนะ โลเทสโลโลเทสโลโลโล ไมค์เสียงดังมากนะครับเร่งนิดเดียวก็ขึ้นแล้ว อันนี้ปรับ Echo นะครับ อันนี้ sub volume อันนี้เบสของเสียงกลาง Mid low คือ mid volume เสียงกลาง อันนี้เสียง horn treble Fader เป็น8 band นะ บุ้มบุ้ม คร่าวๆ อันนี้มีไฟสีนะครับผม